เป็นอาชีพที่มีคนขอเข้ามาเยอะมาก
ไม่มีเลย
ชื่อชื่อขอชื่อเลย
ไม่เคยเห็นเลย
อ้าวจริงๆ
ขอชื่อก่อน
คนเดียวเป็นอาชีพที่หลายๆคน
ก็มีแต่คนบอกว่าอยาก
ชื่อ แม่ค้าที่เขามาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วเขากำเงินมาแล้วต้องทำยังไงต่อ อันนี้
ว้าย อย่ากรีด
มึงทุเรียนอร่อยจริง
ผิวเขาจะบาง
ทุเรียนแบบอร่อยมากตลาดเนี้ย
ถ้าเปรียบกับตัวเองเป็นทุเรียนเนี่ยคิดว่าเป็นพันธุ์อะไร
ก้านยาวคัดพิเศษใจแอน
เป็น challenge ของทางรายการเราว่าเสียงที่ได้ยินเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรเฮียชัยหลับตาค่ะ
หมอนข้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการสตูด็อกค่ะ
สตูจ๊อบค่ะ วันนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดค้าส่งที่ใหญ่มากๆนั่นคือตลาดสี่มุมเมืองนั่นเองค่ะ
กูว่าอย่าเพิ่งบอกใครต้องแนะนำตัวก่อนเพราะเราหายไปมาสามเดือนคนดูตกใจแล้ว
สวัสดีค่ะปาริสฮิลตันค่ะ
เหมือนหมาปารีสฮิลตัน
มนัสบุญจำนงครับ เอสเธอร์สุปีลีลาค่ะ
เอส ดี สุปีลีลา
แรงมาก
บอกก่อนหลายๆคนอ่ะเข้ามาทักใน ไอ จี แล้วก็ใน Facebook บ่อยมากว่าเมื่อไหร่จะลงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้กระแสคู่จิ้นมันแรงก็คู่นี้ก็ได้แบบสาววายอะไรเงี้ยแล้วเรามันเป็นแบบหญิงแท้ไงเราก็เลยโดนเฟดออกมา
เออ เออ มึงเป็นเด็กฝึกเกาหลีอะไรไปป้าไปอย่ามาหยุดอะไรแถวนี้เลยไป
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเรามาขายทุเรียนแต่จริงๆเรามาชี้จุดเกิดเหตุว่าสาเหตุ
มา อาทิตย์หน้าดินสอพองเจอกูแน่อีปิง
เอาบอกเขาว่าวันนี้มาทำอาชีพอะไร
เอฟ ซี เยอะแยะ วันนี้ทำอาชีพค้าขายทุเรียนกันนะคะ
เออ
เป็นอาชีพที่มีคนขอเข้ามาเยอะมาก
ไม่มีเลย
ชื่อชื่อขอชื่อเลย
ไม่เคยเห็นเลย
อ้าวจริงๆ
ขอชื่อก่อน
คนเดียว
ก็มีแต่คนบอกว่าอยากให้มาทำคน
ทำอะไร
ถ้าหลายคนต้องมีมากกว่าหนึ่ง
หลายๆคน
โอ้กูละเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆ
เป็นอาชีพที่หลายๆคน
ชื่อ
เป็นอาชีพที่ลูกค้า
เออ
ให้มาทำอาชีพค้าขายทุเรียนเพราะช่วงนี้เป็นเทศกาลทุเรียน
เออ หลายๆคนจะรู้ว่าทุเรียนขายแบบนั้นแบบนี้ราคาเท่าแต่ไม่เคยรู้เลยว่าที่ส่งทุเรียนอ่ะ
คือที่ไหนแล้ว
ใช่
เออ
แหล่งใหญ่ที่สุดสถานที่ที่เรายืนอยู่ก็คือตลาดสี่มุมเมือง
เออ
ใช่
เขาสามารถแบบส่งให้ขายได้ด้วยใครอยากกินแบบถูกๆดีๆก็มาที่นี่ได้ราคาก็ไม่แพง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มเลยเรามีเงินกำเงินมาเนี่ยเราจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนเนี่ยเริ่มต้นยังไงเออ
เอ อมีวิธีอะไรบ้าง
เออ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ กูถามเขาว่าอันเนี้ยทุเรียนพันธุ์อะไรเขาบอกอันนี้ก้านยาวทุเรียนที่เม็ดใหญ่ๆอ่ะกระดุมกูบอกแล้วใช่ทุเรียนอันนี้มันเขาบอกอ๋ออันนี้กระ ถ้าเปรียบกับตัวเองเป็นทุเรียนเนี่ยคิดว่าเป็นพันธุ์อะไร
การยาวการยาวคัดพิเศษใจแอน
หมูเปรียบของกูก็น่าจะเป็นพวกมะเฟืองอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเป็นกลีบของมึงนะองุ่นเคียวโฮถ้าเปรียบของมึงน่าจะเป็น
นก แฟง
ไซส์
สวัสดีค่ะเฮียชายอ๋อ
สวัสดีค่ะนี่นี่นี่คนนี้คนนี้
เฮียชายคืออยู่ร้านนี้มาขายมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่รุ่นแม่ครับน่าจะเกือบสามสิบปีครับ
โอ้
ทุเรียนที่ร้านพี่ชายที่มีจำหน่ายเนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้าง
หมอนทองก้านยาวนกกระจิบชะนี
กระดุม
กระดุมใช่
แล้วก็นี่ขายไหมคะไม่ขาย
เอ๊ะ
ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นคนที่ชอบทุเรียนมากฤดูหนึ่งสิบครั้งซื้อทุเรียนเนี่ยผิดหวังประมาณเก้า อะไรขายดีสุดถ้ามาถึงร้านเฮียชัยเนี่ยต้องมาซื้อทุเรียนพันนี้
ก็หมอนทองนิยมสุด
หมอนทอง
แล้วทุเรียนสวนที่ที่เฮียชัยเอามานะคือจากจังหวัดอะไรอะ
อยู่ที่ไหนคะ
จันทบุรีชุมพร
ทุเรียนเนี่ยแต่ละจังหวัดมันจะไม่เหมือนกันเฮียชัยลองให้ความรู้พวกหนูหน่อย
คือทุเรียนจันทบุรีเนี่ยจะจะออกก่อนเลยเป็นทุเรียนที่อร่อยอร่อยมาก
อาจารย์ก่อน อร่อยเลยไหนทำเสียงดิเฮียชัยทำดิอร่อยเลยโอเค
เป็นเป็นฤดูกาล อร่อยเลย ประมาณสักเกือบเกือบสามเดือนหมดฤดูจันทร์ก็จะเป็นไปทางภาคใต้
ชุมพร
ชุมพรนคร
ชุม จะเป็นยังไงคะทุเรียนชุมพร
รสชาติก็ดีครับ
แล้วทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนเขาเรียกภูเขาไฟอะไรสักอย่างเนี่ยคะ
ศรีสะเกษก็ก็ดีฮะก็กำลังได้รับความนิยม
เฮียชัยเคยได้ลิ้มรสทุเรียนที่เขาต้องจองแบบต้นละหนึ่งลูกเคยไหมคะ
อ๋อ ต้นละเป็นลูกละเป็นหมื่นเลย
ใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหนูอยากรู้ว่ารสชาติมันมันมันต่างจาก
ก็เหมือนของเรานี่แหละฮะ
อ๋อเหรอ
ครับผม
อร่อยเล
อร่อยเลย
ย เฮียชัยมาเป็นเจ้าของเนี่ยฟังเสียงได้รู้เรื่องหมดเลย
แต่ว่า ฟังฟังได้
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้เฮียชัยเป็น challenge ของทางรายการเราว่าเสียงที่ได้ยินเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรเฮียชัยหลับตาค่ะ
อ่า
กูว่าแล้วอี
หมอนข้าง
เก่งมากอันนี้คือทุเรียนพันธุ์หมอนค่ะ เดี๋ยวจะให้เฮียชัยฟังว่าจังหวะที่หนูเคาะเป็นจังหวะอะไร
เกมเขาสนใจมากนะ
ไม่ใช่ไม่เล่นอันนี้อ่ะเอาลองลองเอาทีว่า
อ่าอันนี้เริ่มสุกแล้วครับเสียงมันจะจะดังแบบ
เริ่มสุกแล้ว
โป่งๆอ่ะ
อืม
เริ่มที่จะ
เอออันนี้สุกกินได้แล้ว
อ่าอันนี้ก็ แข็งกว่านิดนึง
เอออันนี้ยังดิบเหมือนดิบๆหน่อย
โอ้โหอีรู้
กลัวเจ็บเหรอ
เบาไป
ต้องแรงแรงเหรอ
อ่าอันอันนี้ก็
สุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
เอาน้ำมาดิ
อุ้ยเจ็บ
จุดเด่นของการขายทุเรียนเนี่ยกิมมิคของเขาคือการเคาะอย่างเวลาเขาเคาะเนี่ยเขาเรียกให้เรากินอะไร
สตวง
อ๋อ
ไหนลองเคาะมั่ง
อ่ะลองดิ ทีนี้ระวังหล่นใส่นะ
นี่เขาบอกว่าดูทุเรียนที่แก่ขั้วตรงนี้มันจะ
จะแข็งแรงก็จะใหญ่
เออใช่ขั้วมันจะตั้งได้ถ้าทุเรียนอ่อนอ่ะมันจะงอใช่ไหมคะ
อาจจะอาจจะแบบ
วอกแวกวอกแวก
อ่าอาจจะอ่อน
นานเห็นไหมแม่ค้าที่เขามาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วเขากำเงินมาแล้วต้องทำยังไงต่อเป็น
แบเงินให้ดูว่ามีเท่าไหร่เออนับก่อน
แม่ค้ามือใหม่ใช่ไหมต้องถามว่าเราอ่ะเราอยากจะขายลูกค้าแบบไหนที่ลูกค้าที่แบบเกรดพรีเมียมนะฮะเราก็จะออกมาอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าตลาดของเราเนี่ยเป็นแบบว่าสาวโรงงานหรือว่านักศึกษาพวกเนี้ย
กินได้หมด
ก็เอาแบบราคาที่ย่อมเยาไป
อืม
อืม
เขาวัดจากอะไรครับ
คือถ้าอย่างพรีเมียมอ่ะก็จะเป็นลูกลูกใหญ่หน่อยสวยหน่อยแล้วก็
ข้างในใช้ได้หมดทุกภู
ภูเท่ากันอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อ
อันนี้ลองยกตัวอย่างว่าสมมติมันจะมีร้านหนึ่งร้านดังๆที่ราคาเขาสูงมากอ่ะเพราะว่าในหนึ่งลูกเนี่ยเขาจะใช้ได้แค่หนึ่งภูเท่านั้นอ่ะเหมือนเขาจะคัดที่ดีที่สุดแต่ละลูก
เอามาแค่ภูเดียว
ใช่มันก็เลยแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยร้านเฮียชัยเนี่ยก็คือต้อนรับแม่ค้ามือใหม่หมดเลยสำหรับแม่ค้ามือสากเนี่ยได้ไหม
ไอ
อันนี้ก็คือได้ความรู้แล้วในการเลือกทุเรียนเสียงก็ยังฟังไม่ค่อยแม่นหรอกแต่ว่าพอได้มาบ้างเดี๋ยวจะต้องไปลองปอกทุเรียนใช่ไหมมันต้องมีอะไรลงทุเรียนด้วยลงจากรถด้วยปอกทุเรียนด้วยขายทุเรียนกูขายจบ
อ่ะ เอ็มเอาสบายอีกแล้วทำเหมือนกัน
กูลงทุเรียนให้ทุเรียนทับหน้ากูไปสบายใจ
อะไรไม่ไม่ไม่
ที่เป็น
เนี่ยก่อนจะเป็นแม่ค้าทุเรียนมึงถอดแหวนก่อน เนี่ยสองคนนี้ดูก็รู้เลยว่าคนไหนเป็นแม่ค้ามือใหม่คนไหนเป็นแม่ค้าที่แบบนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยเห็นไหมเขาจะร่ำรวยใส่แบบเออ เออเออเป็นไงล่ะเป็นอย่างงี้ด้วย
อ่ะ
ไม่ใช่หลังเฮียชายเนี่ยขายมากี่ปีแล้ว
ไม่ใช่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวก็ลงไปเลยไหมคะ
โอเคใช้ได้เลยใช่ลงไปเลยครับลงไปเลยอ๋อไม่ต้องไม่ต้องสุด
โอ้ยไม่ใช่เอ็มโอ้ย
เลยมาแล้ว
แค่ลองนี้พอ
แอมมาเลยมา
นี่ไงขึ้นได้ไม่เลย
เลอะเลย
พอเราเสร็จสังเกตแล้วมันจะออกเริ่มเป็นชิ้นๆแล้วเราจะเอาเนื้อเข้ามากินเราก็ผ่ากลางของของของตัวนี้สไลด์มาจากขอบใดขอบหนึ่งมาหาอีก
จ้ะ
ผิดด้านหรือเปล่า
ขอบเนี่ย ดูเหลตามาที่ปลายของลูกถ้ามันกลางภูมากมันก็หมายถึงว่าเราจะเอาเนื้อออกมาง่าย
พี่จะหนูไปซื้อชมพู่กินแล้วค่ะ
อืม
เออหนูไปตรงนู้นขนุนแป๊บนึงมันใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
อืม
ถ้าคนขายจริงเขาแป๊บเดียวอันนี้มือใหม่ไง
อ่ามือใหม่ไม่เป็นไรถ้าเราจะกินปุ๊บตรงให้มันอยู่กลางภูให้มากที่สุดมันจะได้เราเอาเนื้อเขาออกมาง่ายที่สุด
ลิงปอกทุเรียนเมื่อกี้แหละ
จ้ะ
จริงๆแล้วตัวนี้มันต้องมาอย่างนี้นะนี่
มึงตากูเละ
อันนี้เอารูปปากเซียนมาเลยเนี่ยเป็นทุเรียนทรงแบบไม่เป็นทรง
จ้ะ แล้ว แล้วครั้งแรกก็ปรับเสียงกูเลย
อ่าถูกต้องอ่าปื๊ดมาเลยนี่
อุ้ยแต่มันต้องมีน้ำหนักมือด้วยนะว่ามันแบบ
เราเราต้องกะ
เออไม่หนักไม่เบาเกินไปเนาะ
ใช่
เราต้องกะใช่ครับ
อันนี้
ว้าย อย่ากรีด
เออลูกแบบอันเนี้ยแบบดีเลยอ่ะ
กูผ้าเองอันนี้ของน้องปิงค่ะพี่เอ็มเปิดให้
เลยได้เลย
นี่
อ่าหมายลูกนี้คือผิวเขาค่อนข้างจะบาง
มึงทุเรียนอร่อยจริง
ผิวเขาจะบาง
ทุเรียนแบบอร่อยมากตลาดเนี้ยโชว์กล้องโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไม่เละไปแล้วก็ไม่สุก
อืม
ข้างในเขาจะฉ่ำลองลองวงแหวกเลยลองจะฉีกกลางอ่ะอ่านั่นแหละครับถูกต้องลองแหวกเนื้อข้างในแล้วเม็ดเขาจะเป็นยังไง
นี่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  อ๋อนี่มันไม่แฉะเห็นไหม
เออ
อืม
ถ้าแก่จัดนี่ทีเราไม่ทัน
มึงอร่อยจริง
อร่อยมาก
มันจะหวานไม่จัดนะหวานไม่หวานแหลม
ใช่ไม่หวานมาก
พันนี้จะหวานไม่แหลม
นี่บอกทอแป้งชิมดู ของมึง เป็นไงกิโลดีห้านะโอเค
ไปขาย
อันนี้สุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบเอ็มอย่าเพิ่งฉีกดิ
หนูขอหนูขอถุงมือหน่อยค่ะ
เอ็ม
พี่โทวัส
มึงจะปากห้าทำไมเขาเปิดไปแล้ว นี่มึงจะเอามีดอะไรทำอะไรกันอุ้ยนี่ปอกเก่งมาก
กล้องหน่อยครับ
เปิดไปแล้ว โอ้โหมือ
โอ้ยทะลุฝั่งนู้นเลยอะ
ต้องกลับใบมีดอีควาย อย่าเพิ่งเราก็เปิดเนื้อเลยกรีดกรีด
นี่เป็นไงสอนแล้วนะ
กล้าจะไปสอนเขาเนื้อยังแหว่งอยู่เลย
อย่าลงไปเยอะเกิน
นั่นแหละเม็ดแล้วขาดครึ่งละเม็ดอะ
เนี่ยอันเนี้ย
เอ็ม
เสียวัดทุเรียนหมอนทอง
<laughs>
เออ หนูว่ามันแข็งๆป่ะ
ไม่สุก
มันยังไม่ถึงเวลาสุก
มันสุกแน่อันนี้สุก เขาบอกว่ามันเนื้อมันบางมันก็เลยให้เสียงเพี้ยนใช่ไหมคะ
นี่คือการเลือก ผิวผิวเขาผิวเขาบาง
ใครนะคะที่อยากจะเป็นแม่ค้าขายทุเรียนพ่อค้าขายทุเรียนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วที่จะต้องแบบพอไปตามจันทบุรีระยองอะไรถูกไหมครับพี่อันนี้อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ในตัวเมืองปทุมธานีเลยแล้วจะบอกว่าตลาดสี่มุมเมืองนี้มีหลายผลไม้มากมีผลไม้ตามฤดูกาลเยอะแยะมากมายหรือว่าจะมาถามพี่สุดหล่อแดนบีมทั้งสองคนนี้ก็ได้ถ้าไม่มีเวลามาเองก็สามารถสั่งเพราะเขาส่งขนส่งทั่วประเทศเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบโลจนถึงหนึ่งตันขึ้นไปเลย
ใช่
ได้หมด
ตลาดสี่มุมเมืองนะคะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถมาซื้อได้ตลอดเวลาเลย
สำหรับใครที่ติดภาพกับแบบตลาดค้าส่งที่มันแบบว่าแออัดยัดเยียดอะไรเงี้ยก็มาที่นี่เพราะเขาทำแบบ
ใช
ดูด้านห่ลัง
ใครที่จะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือว่าซื้ออยู่แล้วและอยากจะหาทุเรียนแหล่งใหม่ก็มาที่นี่ได้เลยแต่จริงผลไม้อื่นพวกพี่ก็ขายด้วยเหมือนกันไม่ได้ขาย
อ่า ขายเพียงอย่างเดียว
อ๋อโอเค
โอ้ แล้วแบบนี้จะมีทุเรียนทั้งปีเหรอคะ
ก็เกือบทั้งปีฮะ
ก็หาจากทุกๆแหล่งทั่วประเทศเลย
อ่าเปลี่ยนจังหวัดไปฮะ
อืม
อ๋อราคาก็จะสูงขึ้นลงตามตามฤดูกาลไปอ่าอยากจะขายผลไม้อะไรที่สี่มุมเมืองมีครบทุกอย่างเลยค่ะขอบคุณเฮียชัยกับพี่เอกมากๆนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้
นี่เป็นผู้ซื้อจริง
ผู้ซื้อจริงๆเลยครั้งแรกที่เริ่มลงทุนขายทุเรียนเนี่ยลงทุนเยอะไหมคะ
ใช่ครับ ก็ลงทุนเยอะนะถ้าเป็นสมัยก่อนทุเรียนถูกๆนี่คือเราจะต้องไปเอาที่จันทร์ที่ระยองช่วงหลังนี่มันง่ายหน่อยแล้วก็จะเอาที่ตลาดสี่มุมเมือง
อ๋ออุปสรรคของการขายทุเรียนคืออะไร
ใช่ คือถ้าเป็นทุเรียนแก่
จ้ะ
เราก็จะไปง่ายเนื้อจะดีคุณภาพจะดีแต่ถ้าเราไปเจออย่างเปอร์เซ็นต์ไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคใช่ไหม
จ้ะ อืมอืมเคยมีปีไหนที่แบบโอ้โหไม่ได้ไม่ได้เลยไหมครับ
ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีนะแต่คือจะได้มากได้น้อยคือใช่ไหม
อ๋อพี่ชื่อร้านอะไรคะที่นนทบุรี
ตีผลไม้รวมหนูขายทุกอย่างพี่หนูไม่ได้ขายทุเรียนอย่างเดียวหนูขายผลไม้หลากหลาย
อ๋อ
ก็เลยเลือกมาที่ตลาดสี่มุม
ใช่
อ่า
เมืองพอมาถึงปุ๊บก็คือได้ทุกอย่างเลย
มีให้เลือกมีได้อะไรได้ทุก
ใครอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนก็มาที่นี่ได้เลยตลาดสี่มุมเมืองที่นี่เขาปรับปรุงตลาดใหม่ภูมิทัศน์แบบว่าสะอาดสะอ้านน่าซื้อแล้วก็
ใช่
อืม
มีนอกจากทุเรียนเราก็จะมีผลไม้ต่างๆทั้งในฤดูแล้วก็นอกฤดูด้วยก็
ใช่
ค่ะ
ผลไม้ตามฤดูกาลทุกอย่างใช่
มาเลือกเลย
อ๋อเอาวันนี้ขอบคุณป่ากับเจมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงอะไรวันนี้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ร้านพี่ชื่อร้านอะไรคะ
ทุเรียนหนูแบมค่ะ
หนูแบมทำไมพี่ถึงมาซื้อทุเรียนที่ตลาดสี่มุมเมืองคะ
มันมีที่จอดรถสะดวกสบายแล้วทุเรียนเขาดีอะค่ะร้านนี้
อ๋อทุเรียนหนูแบมเนี่ยเอกลักษณ์คืออะไร
เนื้อดีเนื้อแห้งค่ะรับประกันทุกเม็ดทุกภูจะเกรดเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าต่ำจากแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราตีทำขนมหมดอะค่ะไม่เคยปล่อยให้ถึงมือลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
นี่
สมมติมีผู้ชายหล่อๆมาเนี่ยเราลดราคาให้เขาไหม
<laughs> ก็ต้องตามหน้าร้านนะคะ
<laughs> พี่หนูแบมเนี่ยก็คือไว้ใจตลาดสี่มุมเมืองเลยเพราะบางทีถ้าเราไม่มาเองเราโทรสั่งเขาก็ส่งให้ได้ด้วย
ใช่ ใช่คุยกับน้องในไลน์หรือคุยกับเจ้าของร้านว่าเจาะเนื้อให้ดูหน่อยส่วนนี้สวยไหมเราดูแค่เนื้อเรารู้แล้วว่าเนื้อสวยไม่สวย
เห็นด้วยตาก็รู้เลย
ใช่พอเรามาดูหน้างานเออเป็นอย่างที่ในรูปเราก็จัดการ
เรียนเนื้อที่สวยนะครับดูยังไงอ่ะ
เนื้อจะต้องหลุดเปลือกอะค่ะถ้ามันแก่จัดมันจะต้องหลุดออกจากเปลือกแต่ถ้าทุเรียนทำน้ำยาป่าน้ำยาเยอะอะเนื้อกดนิ่มก็จริงแต่มันไม่หลุดเปลือกคือเขาทำน้ำยามาเยอะ
อืมจะบอกว่าร้านหนูแบมเนี่ยทุเรียนของเขาเนี่ยที่แตกต่างจากร้านอื่นเพราะว่าอยุธยาเนี่ยจะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกทุเรียนของเขาจะเป็นกลิ่นหมูน้ำตกหมดเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เส้น
เส้น <laughs> พม่าหล่อไหม
หล่อ
แม่ชอบ <laughs> โอเคขอบคุณพี่หนูแบมมากๆค่ะ
ใครที่อยากจะขายทุเรียนนะคะ หรือเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ สามารถเดินทางมาที่ตลาดสี่มุมเมืองได้เลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ทุกร้านสามารถที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำได้เลยนะคะ
ใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจนะคะอยากจะเป็นแม่ค้าทุเรียนมือใหม่เนี่ยที่นี่เขารับส่งด้วยเริ่มตั้งแต่ห้าสิบกิโลกรัมจนถึงร้อยเป็นถึงตันเลยนะคะทุเรียนที่นี่รับประกันคุณภาพดีทุกลูกอร่อยทุกเม็ด
ค่ะ
ที่นี่นะคะมีทุเรียนให้เลือกเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์มากๆแล้วก็มีทุเรียนมาลงแต่ละวันนะวันมากกว่าสองร้อยตันเลยนะบางคนที่แบบว่าอุ้ยฉันชอบกินทุเรียนจังเลยฉันเป็นทุเรียน
เออ
lover แบบที่นี่มันขายส่งหรือเปล่าไม่ใช่นะคะที่นี่ขายปลีกด้วยมีทั้งแบบแพ็คส่งพร้อมบรรจุเอาไปขายเลยแบบแกะเป็นกล่องเป็นอะไรอย่างนี้เลยแบบ
อ๋อ อ่า
ถ้าใครจะซื้อเป็นเข่งซื้อเป็นตันซื้อเป็นอะไรก็คือมาที่นี่ครบจบเลยนะคะ
เออแล้วก็ฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะ จะไม่ได้มีแค่ทุเรียนอย่างเดียวมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบายห้องนงห้องน้ำคือดีมากเลยใครสนใจก็ลองแวะมาที่ตลาดสี่มุมเมืองได้เลยเปิดตลอดยี่สิบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมงค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการสุดจ้อมของเรานะคะ ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้ว อี พี หน้า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีมีแค่นี้แหละ
พอแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ปีละครั้งพอ
แล้วทุเรียนภูนี่น่ากินมาก
อันนี้
เดี๋ยวว่า
ทอง
งอ